อ้าว เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เธอน่ะเก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งที่สุด เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เธอน่ะเก่งที่สุดเก่งที่สุดเก่งที่สุด ทำอะไรก็ได้ เป็นคนง่ายๆชอบที่เธอไม่ติดสวยชอบที่เธอไม่ติดสวย ทำอะไรก็ได้นะเนี่ย ทำเมนูอะไรก็ได้ที่ใส่น้ำปลาร้าตอนนี้ อิอิ เธอ เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เธอน่ะเก่ง เมนูอะไรก็ได้ที่ใส่กุ้งด้วย เมื่อกี้ที่เรากลับมาจากออฟฟิศใช่ไหม แล้วเราก็เลย นอนหลับ นอนหลับตื่นมาหิวเลย ปลาร้าตาลูกปลายกินอร่อยขี้แตกขี้แตน ใช่เลย คุณนุกธนดลจะโทรมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ รับสายในไลฟ์เหรอ ว่าไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอ้นึงแป๊บนึง
แป๊บนึงจะเดี๋ยวเนี่ย
ไอ้นะ
แป๊บนึงจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ผมคิดถึง
คิดถึงใคร
คิดถึงคุณนั่นแหละ
โอ้ย คุณทำอย่างกับว่าเราไม่เคยเจอกัน
อะไรนะ
คุณทำอย่างกับว่าเราไม่ไม่ได้เจอกันนะครับ
คุณนอนหลับเหรอ
ใช่ผมนอนหลับครับ
ผมขอโทษผมไม่รู้ว่าคุณไลฟ์สดผมเลยโทรไป
โอ้
สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับผม คุณ จะไม่ให้คุณอ้วนได้ยังไงเวลาคุณนอนตื่นแล้วคุณก็หิวตลอด
เอา คนเราการดำรงชีวิตของคนเรามันก็ต้องหิว
คุณก็เลยอ้วนไงเห็นไหม เฮ้ยทำไมสีผมกับสีคุณไม่เหมือนกันวะ
คุณเป็นไอไอนั่นไอโอมสองเอ้ยไอโอมจะได้ออกจากโอมแล้ว
น่าจะไม่ถึงอาทิตย์หรอกโอมจะได้ออกมาแล้ว
นะครับ
คุณทำอะไรกินน่ะ
ต้มมาม่า
คุณต้มเผื่อผมสักถ้วยได้ไหมเดี๋ยวผมไปกินแป๊บเดียว
โอ้ sorry ต้มซองเดียว
อีกซองนึงได้ไหมเดี๋ยวผมไปกินด้วยเป็นเพื่อนกัน
ไม่ได้
ไปกินเป็นเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมเหงาขนาดไหน ฮะ
ใช่แล้วคุณเหงาเหรอ
ผมเหงา เมื่อกี้ผมกินทุเรียนไป
คุณดูของผมจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วย
แต่ไปเยอะครับใส่ไปเยอะเนี่ยทุกวันเนี้ยผมกินน้ำปลาร้ากับน้ำแข็ง
เอ้ากินแบบเพียวๆเลยเหรอ
ครับมันอร่อยมากอร่อยเกินเกินคำบรรยาย
ผมว่าแล้ว ดีท็อกไหมมันดีท็อกไหม
กินแล้วขี้แตกทั้งวันนะครับ
ผมโปรโมทตลอดว่ากินแล้วขี้แตกขี้แตน
มาคุณอยู่เฉยๆหน่อยสิเดินไปเดินมาทำไม
เอา ผมไม่เดินไปเดินมาหม้อผมก็ไม่สิครับ
<laughs> ผมผมเหงามากเลยเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ย
โอ้ไส้น้อยไม่อยู่ใช่ไหม
คุณมาเล่นไพ่เป็นเพื่อนผมหน่อยสิในในเกมโทรศัพท์
โอ้เงินผมเหลืออยู่สิบล้านอ่ะ
ถ้าผมโอนให้คุณได้ห้าสิบล้านผมโอนให้คุณแล้วตอนนี้เงินผมเยอะมาก
โอนมาด้วย
มันโอนไม่ได้มันโอนได้ทีละพัน
โอ้โกจนกว่ามันจะได้สิบล้านอ่ะ
โทรศัพท์กูแบตเบิร์ดสามเทียหมดแล้วกูมึงส่ง คุณจะทำเผื่อผมไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมต้มเสร็จละ
อ๋อผมรู้แล้ว โอ้นา นาใสหน่อยมึงมึงมึง
ใส่ฟิลเตอร์แล้วใส่ฟิลเตอร์แล้ว
เฮ้ย เออว่ามันในไหนนะบ่มันว่ะ
โอ้กระเทยหน่อย
ไป ไปตรงนี้
โอ้ยหอดค้นคิวมันนี่ น้องกระเทยน้อย
คุณว่าผมเป็นกระเทยผมน่ารักไหม
อู้คุณน่ารักนะเวลาคุณเป็นกระเทยเวลาคุณเดินแล้วคุณตูดตูดแอนออกมานะ
แล้วคุณคุณชอบถ้าเวลาผมเป็นกระเทยคุณชอบไหม
อืม น่ารักดี
เหรอ อ๋อกินปลาร้าเหรอคือจะไปหักยังไง
เออมูกัน มาสิ เป็นไล่ตางเรา
คุณยืนคุยกับผมดีๆสิ ไปผมรู้สึกว่าผมปวดปวดปวดหลังปวดเอวมาก
เออพรุ่งนี้ไปนวดพรุ่งนี้ไปนวด
ไปไหมไปนวดก่อนไหม
วันนี้ผมตื่น ไป
พรุ่งนี้ไปนวดก่อนไหม
ฮะ
ผมจะให้เขานวดเฉพาะ
อืม โอ้ตาคนอ่ะ
เฉพาะเอวฮะ <laughs> ก็คุณบอกไงว่าคุณชอบผมเป็นกระเทยผมก็จะเป็นกระเทยให้ไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบอกคุณแม่แต่งหน้าให้แบบนี้แหละ
ยายะ
ผมว่าคุณน่ารักนะเดี๋ยวผมบอกคุณแม่ให้
ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันพรุ่งนี้บ่ายสามเป็นต้นไปครับสิงห์สิงห์นั่งเล่นนะครับผม บ่ายสามเป็นต้นไปเราจะไลฟ์จนกว่า เราไม่มีกำหนดว่าเราจะเลิกตอนไหนแต่ว่าเราจะไลฟ์จนกว่าศิลปิน จะหมด ในวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่เขาบอกว่าเริ่มต้นด้วยลูกปลายเลยนะเปิดมาปุ๊บเป็นเราเลย
ใช่หรือเปล่า
เออต้องรอดูต้องรอดู
คุณปลายเวลาคุณคุยกับผมคุณเขินไหม
เบสิก
ล่ะถ้าคุณคุณก็ชินแล้วนี่
ชินยังไงอ่ะ
ก็คุยกันทุกวันไง เราอยู่คนละบ้านเราก็บางครั้งเราก็โทรหากันวิดีโอคอลหาไง เขาบอกว่านุกเอาฟิลเตอร์อื่นมาสั่น
อ๋อมันก็น่ารักแล้วครับทุกคน
คุณว่าผมสวยไหม ถ้าผมคุณคุณจำคนนั้นได้ไหมที่เขามากับกับช่างแต่งหน้าไหมที่แกเป็นผู้หญิงที่ที่ที่ผมทำลง ทำลง
ผู้ที่เหมือนผู้หญิงเลยน่ะเหรอ ใคร
เออเออเออ คุณว่าถ้าเกิดผมไว้ผมยาวแล้วผมกับเขาสูสีกันไหม
ทุกสีนะผมว่าน่าน่าจะเหมือนกัน
อ่า แล้วแล้วแล้วผมกับเขาใครน่ารักกว่ากันเอาถ้าผมไว้ถ้าผมไว้ผมยาว
โอ้ยน่ารักน่ารักไว้ผมยาวน่ารัก
ไม่ถ้าผมกับเขานะใคร ใครจะน่ารักกว่ากัน
อืม คุณลองไว้ก่อนสิ
ผมจะไว้ผมยาวแล้วไปแต่ เอฟ ซี มันเหมือนกับมันมันขัดใจ เอฟ ซี ตอนเนี้ยที่ผมจะไว้ผมยาวเนี่ย
คุณก็แอบไว้ก่อนไม่ต้องให้พี่ เอฟ ซี รู้
แสดงว่าคุณอยากให้ผมไว้ผมยาวใช่ไหม
ลองไว้ดูลองไว้ดู
นะเออได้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  แล้วผมถ่าย
เฮ้ยคุณดูคุณดูคุณดู
อะไร
ไหนล่ะกับกล่องอะไรแบบนี้ เอาคือเป็นตั้งสิพี่เต๋อออกก่อน
เอา แล้วทำไมมันมันมีถ้วยเดียวอีกถ้วยหนึ่งล่ะ
นี่ไงเช่นแรมช่วยหนึ่ง
คุณจะคุณจะให้ผมเลียผักเหรอ เอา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 หาวิวหาวิวเติมมาทั้ง
พี่เต๋อเสียปะเนี่ย พี่เต๋อเสียปะเนี่ย โอ้
โอ้เอานี้เอานี้เอานี้ผมอยู่คนเดียวผมกลัวผี
เอาเหรอ
ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณจะได้มาอยู่เป็นเพื่อนผมนะ
เอาไปก่อน โอ้น่ากินมาก ไม่ใครหรอก
คุณตั้งไว้ดีๆได้ไหมผมไม่อยากผมไม่อยากดูหลังคา โอ้ยมันเสียดีๆเมื่อไหร่ตีนาย
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี่ย
เบอร์หนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้แต่อย่างครับ
ไป
ยังเนี่ย
คุณเริ่มไลฟ์ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมเมื่อไรประมาณไม่ถึงสิบนาที
เหรอ อืม
โอ้ยขนผิวบน
คุณจะไปกินเยอะนะตอนคืนมันจะอ้วนนะเข้าใจไหม
อันนี้บอกใคร
บอก เอฟ ซี <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็น
เฮ้ยคุณต้อง เอฟ ซี อ้วนเหรอ ถ้าคุณพูดอย่างนี้เนี่ย
คุณนั่นแหละพูดตอนนี้นะเขาอ้วนเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้คุณแปลหรอ
คือผมจะบอกให้ ไปผมจะบอกให้ว่าวันนี้ผมไป วันนี้ผมไปเตะบอลใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ ผมเริ่มงงแล้วว่าผม ผมคิดว่าผมผมไปเตะบอลกับพวกกับพวกพี่พี่ป๊อปไปแหละ ก็คิดว่าจะไปจะไปลดพุงลดหุ่น
อืม
แล้วทีนี้คุณเชื่อไหมว่า
อ่า
เอฟ ซี เขาส่งมาประมาณ เกือบเกือบยี่สิบถุงอ่ะ
ส่งอะไรมา
ส่งโค้กส่งสปอนเซอร์ ส่งน้ำเปล่า ส่งโรตียักษ์โรตียักษ์ประมาณสองถุงถุงถุงละสิบอันก็ยี่สิบอันพอดีแล้วก็ส่งขนมนมเนย ส่งลูกชิ้นมาสี่ห้าถุง
อืม
อืม
ส่งไปปุ๊บคุณไม่กินเลยเหรอ
อะ
ส่งไปไปไม่กินเลย
คุณ ผมห่อกลับบ้านมาทุกอย่างเลย ไม่แต่ผมนี่นี่นี่ลูกชิ้นยังอยู่อยู่เลยนี่ผมเอามาไว้เผื่อผมจะหิวตอนเย็นไงเอ้ยตอนตอนกลางคืนไง
ตอนดึก โอ้
ใช่
ของลูกมาพร้อม
ห่อกลับมาครับ
ไม่น่า
ส่วนมากห่อกลับมาแต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ห่อมาหมดก็มีแบ่งให้น้องๆเพราะวันนี้ชวนน้องๆชวนน้องๆอ่าโรงเรียนกีฬาไป
ไม่น่า
ไปเตะด้วยก็เลยแบ่งให้น้องๆพวกสปอนเซอร์อะไรก็แบ่งให้น้องๆเขาไปกินด้วย
โอ้ให้น้อง โอ
พอเราเอามาเราก็กินไม่หมดก็เลยบอกว่า
้
เอฟ ซี พี่เขาซื้อมาให้ น้องๆน้องๆเอาไปกินด้วยแต่ไม่ได้ให้เขาฟรีๆนะ ก็เอาให้เขาไปแล้วแล้วก็ให้เขาจ่ายเงินมาด้วย
ขาย โอ้โหสานต่อธุรกิจ
ใช่นี่ไงผมผมคุณชอบคนหัวธุรกิจไหมล่ะ
ผมว่า เหมือนมันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันขัดขัดกันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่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 ผมเห็นอยู่ตอนผมก่อนผมกลับบ้านผมเห็นคุณไปฟาร์มของ
เฮ้ยคุณรู้ไหม
พวกของ ที่
ว่าขนมขนมที่คุณลืมเอาไปอ่ะ แม่เชอก็บอกว่าเอ้ยปายมันลืมของผมก็เอาขนมมาบ้านผมหมดเลย
อ่า เยลลี่คุณเอาไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าจะให้เด็กๆที่ออฟฟิศกินไง
อ๋อเด็กๆมันคงเบื่อแล้วแหละ
โอ้มันเบื่อเยลลี่แล้ว
ใช่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ย เวลาผมนอน เวลาวันหยุดแล้วผมนอนดูหนังอย่างเงี้ย แม่ผมขนขนของกลับบ้านหมดเลย ผมไม่มีแม้แต่เลห่อเดียว
โอ้ย
ผมก็เลยต้องเอามา
โอ้
เพราะบางครั้งผมหิวไง
พรุ่งนี้คุณเปิดร้านขายของชำได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอามาแล้วผมเอามาแล้วผมเอาขนมมาแล้วนะอย่าส่งมานะพี่ๆเพราะว่าขนมจาก จากที่เตะบอลแล้วก็ แล้วก็ขนมของคุณวันนี้ผมก็เอามา เอฟ ซี เขาไม่ไม่ทำไมเขาไม่พิมพ์อะไรมา
พิมพ์มาตั้งเยอะ
บ้าง ไหน
นี่ไงโอเค
คุณลองเอาคุณลองฟิลเตอร์ที่ที่เหมือนผมสิสวยๆเหมือนผมนี่
ไม่มีนะผมมีแต่ฟิลเตอร์กวนตีน
ไม่ผมผมอยากรู้ว่าว่าฟิลเตอร์ สวยๆใส่ใส่หน้าคุณมันจะเป็นไงไงแต่แต่ผมไม่ได้ว่าคุณสวยนะคุณลองคุณลองใส่ดู ลองดูลองดู
ไม่มี
มีโพด
ไม่มี ผมไม่ได้โหลดไว้
คุณก็ต้องไปโหลดไว้หน่อยฟิลเตอร์สวยๆนะ
คุณโหลดไว้เยอะเหรอ
เยอะ <laughs> แต่ผมก็เห็นมันน่ารักกันเลยโหลดไป เอ้าทำไม ทำไม คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยวะ มันค้างนะคอมเมนต์ผมตัวเนี้ย
ขึ้นอยู่นะ เมื่อวานทำไมคุณถึงวิ่งหนีเค้กครับคุณคุณรู้ไหมว่าคุณโดนคดีหมายหัวจากผมไปแล้ว หายไปแล้วครับทุกคน